แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นหลวงพ่ออี นี่ เหรียญนี้สภาพใช้ได้นะ แต่เหรียญเขาปั๊มขยื่นเหรียญที่อยู่กับผมก็หลายปีเหมือนกันนะผมเวลาที่ผมเช่ามาเสร็จผมก็ไม่ได้ขายเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาครีมก่อนจะได้อ๋ออยู่นี่ครีมอยู่นี่อยู่นี่ จะได้ได้ความรู้กันนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะหลายๆท่านเจอเนี่ยต้องบอกก่อนนะ สวยๆเหรียญหนึ่ง หลายล้านนะหลวงพ่อหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนื้อเงินเนี่ยสวยๆเหรียญหนึ่งหลายล้านนะ เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะว่าสมัยก่อนทำไม ความนิยมมันถึงมันถึงเปลี่ยนไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเล่นพระของคนในยุคเนี้ยผมว่ามันทันสมัยกว่าสมัยก่อนไม่ใช่มันทันสมัยเขาใช้ว่า คือมันพิสูจน์ได้ด้วยด้วยความเป็นจริงเนี่ยด้วยหลักฐานความเป็นจริงนะสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนี่ย สมัยยี่สิบกว่าปีก่อนนะผมเจอผมจะเรียกเขาแปะนะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะแปะที่อยู่แถวเมืองชลนะ เขาจะเรียกผมไอ้ตีเขาจะวางเหรียญพ่ออีเนี่ยเยอะมากเลยพ่ออีเนี่ยสัตหีบอย่างเงี้ยเยอะมากเขามีหลายเหรียญมากเลย ผมก็ถามว่า แปะทำไมเหรียญเงินแปะมีเยอะจังเลยตอนนั้นนะตอนนั้นนะณเวลานั้นผมถามว่าแปะทำไมเหรียญเงินแปะมีเยอะจังเลย แปะคนนี้อยู่ชลบุรีนะแปะบอกว่า ตีมือหรือไม่รู้อะไร รุ่นเนี้ยเนื้อเงินแม่งถูกกว่าทองแดง อันนี้อันนี้คือคำพูดของแปะคนนี้นะ โอ้ทำไมมันสะท้อนเพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ย นะเออนี่น่าจะดีขึ้นนะ อ่ะนี่ดีขึ้นละ แปะคนเนี้ยนะเขาบอกผมว่าตีรู้ไหม ตอนเนี้ยเนื้อทองแดงแพงกว่าเนื้อเงินนี่คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนะยี่สิบกว่าปีก่อนนะเขาบอกว่า เนื้อทองแดงแพงกว่าเนื้อเงินเพราะว่าในตู้เขามีทองแดงเหรียญเดียวนะเนื้อเงินมีเขามีสามเหรียญนะเขาบอกผมว่า ผมก็ถามแปะทำไมแปะมีเหรียญเงินตั้งหลายเหรียญ เขาบอกว่าบอยหรือรู้ไว้รู้หรือหรือต้องรู้นะหลวงพ่ออีเนี่ยเหมือนหลวงปู่เอี่ยม ทองแดงแพงกว่าเงินผมบอกจริงเหรอ บอกก็จริงดิก็ฤดูของอ้วดิของอ้วมีตั้งหลายเหรียญใช่ไหมทองแดงอ้วมีเหรียญเดียวเหรียญเงินอ้วมีตั้งสามเหรียญ ซึ่งตอนนั้นอะผมไม่รู้ว่าเขาหลอกผมหรือเปล่านะ วันนี้ผมยังคาใจอยู่เลยนะวันนี้ผมยังคาใจอยู่เลยนะ วันนั้นนี่คือยี่สิบกว่าปีก่อนนะเขาบอกผมว่าทองแดงหายากกว่าเงิน คือผมได้ยินมาแบบนี้เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนะ ตอนนั้นเนี่ยผมยังเป็นเด็กอยู่น่าจะอายุสิบกว่าขวบนะไม่เกินยี่สิบนะฮะเพราะยี่สิบกว่าปีละก็สิบกว่าสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยแต่ก็ชอบเรื่องเหรียญละแต่ก็ยังไม่มีความรู้เท่าไหร่นะ ก็ไปยืนขอดูเขาส่องนะไปไปยืมยืมยืมเหรียญเข้ามาส่องดูนะครับก็ดูไม่เป็นหรอกดูแค่ได้แค่สะอาดกับสกปรกนะ ดูอย่างอื่นไม่ได้แน่นะครับดูแค่สะอาดกับสกปรกนะเมื่อก่อนนะก็จะดูได้แค่นี้นะฮะเพราะเมื่อก่อนยังไม่เก่งแล้วไอ้แปะคนนี้แปะคนนี้เขาขายโคตรแพงเลยต้องใช้คำว่าขายโคตรแพงนะพระอะไรถามเขาเนี่ยสมมติว่าเล่นถ้าเป็นหลวงปู่โต๊ะเขามีนะสมมติถ้าเขามีหลวงปู่โต๊ะนะ เดี๋ยวนะมันสว่างไปไหมเนี่ยถ้าสมมติเขามีหลวงปู่โต๊ะนะพอถามปั้งปุ๊บนี่นะจากเล่นกับองค์หนึ่งสี่พันก็ตีแปดพันเลยนะ คือจะไม่กล้าถามพระเลยแต่เขาคนนี้เขาเก่งนะเขาเล่นทุกอย่างเลยแต่เขาจะชอบเล่น แลกปะโป๊ประมูลเนี่ยเขาเล่นทุกอย่างเพราะว่าคนรุ่นเก่านะถ้าเป็นคนเซียนรุ่นเก่าเนี่ยจะต้องเก่งครบเครื่องนะครับอย่างแปะคนนี้เขาจะเก่งเรื่องการประมูลนะครับประมูลขึ้นประมูลลง แล้วก็แลกของนะครับปะโป๊อะไรเงี้ยเขามีหมดทุกกลยุทธ์นะสมัยก่อนนะผมเองก็วรยุทธ์สู้วันนี้ผมยังสู้เขาไม่ได้ในวันก่อนนะฮะ เขาจะเก่งเรื่องพวกนี้แล้วเขาผมก็ถามเขาว่าหลวงพ่ออีเนื้อเงินน่ะทำไมแปะมีตั้งสามเหรียญแปะบอกว่าเฮ้ยตีหรือไม่รู้เรื่องเหรอเนื้อเงินหาง่ายเนื้อทองแดงหายาก ผมก็ได้ยินคำนี้มาจากเขาเนี่ยคนเดียวนะมาจากอาแปะคนนี้แค่คนเดียวนะ หลังจากนั้นผมไปเจอ ผมเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเหรียญเงินกว่าจะเจอสักเหรียญเนี่ยหาโคตรยากเลยนะ ตอนที่ผมเริ่มเล่นเป็นแล้วผมก็ได้แต่เหรียญทองแดงนะ ซื้อแต่เหรียญทองแดงมาไม่รู้กี่เหรียญ เหรียญเงินยังไม่เคยได้เลย เรียกว่าตอนนั้นแปะแม่งหลอกกูวะอะไรเงี้ยผมยังคิดย้อนกลับไปนะว่าวันนั้นน่ะ ยิ่งมาวันเนี้ยวันก่อนเนี่ยผมเจอเพื่อนเอ่อสักหลายเดือนก่อนนะเขาถามผมว่าคุณบอย คุณบอย เขาเรียกเรียกบอยแล้วนะอย่าเรียกให้ดูสุภาพหน่อยเรียกคุณบอยอ่ะบอยบอย บอยรู้ไหมว่าสมัยก่อนอ่ะพ่ออีแพงกว่าทองแดงไอ้ทองแดงน่ะแพงกว่าเงินจริงไหม ผมบอกว่า ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะ แต่ในความเป็นจริงแม่งไม่น่าใช่นะตอนนั้นนะณเวลานั้นนะ ก็แปะคนนี้ดันมีหลวงพ่ออีเนี่ยสามเหรียญแต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าสามเหรียญนั้นมันแท้หรือเปล่านะอันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะเขาดันมีสามเหรียญทองแดงเนี่ยเขามีเหรียญเดียว นะแต่พ่ออีที่เขามีเหรียญเงินเนี่ยสึกๆแต่ทองแดงเขามีมีเหรียญเดียวนะครับแต่สวย เขาก็บอกผมว่าเนื้อเงินน่ะ ถูกกว่าทองแดง หรือเขาอาจจะหมายความว่าเนื้อเงินสึกๆของเขาว่าถูกกว่าเนื้อทองแดงที่เขามีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่การสื่อสารวันนั้นเขาพูดเหมือนทำนองว่าหลวงปู่เอี่ยมอ่ะ เนื้อทองแดงมันแพงกว่าเงินน่ะ พ่ออีก็เหมือนกันเนื้อทองแดงแพงกว่าเงินณเวลานั้นนะที่ผมได้ยินมาแบบนั้นนะ หลังจากนั้นผมก็ค้นคว้าด้วยตัวเองว่าค้นคว้าด้วยแล้วก็ไปถามเขาด้วยนะครับผมได้เหรียญพ่ออีเหรียญแรกครั้งแรกนะ ปีพศน่าจะประมาณผมเรียนอยู่ปีหนึ่งนะมหาลัยปีหนึ่งก็น่าจะประมาณปีสี่สามนะ สี่สามโอ้ยี่สิบปีที่แล้วละยี่สิบปีเนี่ยผมก็ซื้อเองได้เหรียญหนึ่งนะผมก็ไปหาเช่าที่ผมจำได้ว่าผมไปซื้อที่ ตีป้ายรถเมล์นะฮะสมุทรปราการนะเขาเรียกว่าปากปากน้ำสมุทรปราการเขาเรียกว่าอำเภอท้ายบ้านนะแถวนั้นน่ะ เขาจะอยู่สมุทรปราการจะมีแผงพระผมก็ไปซื้อกับเฮียตีป้ายรถเมล์ทุกวันนี้เขาน่าจะเสียไปแล้วนะเห็นมีคนบอกว่าเขาเสียไปแล้วนะเฮียตีป้ายรถเมล์เนี่ย เฮียตีเนี่ยเขาได้มาเหรียญหนึ่งตอนนั้นเขาก็ดูไม่ออกแท้เก๊ก็ดูไม่ออกไอตัวผมเองก็ดูไม่ออกเหมือนกันต่างคนต่าง คือตาตีเนี่ยเขาจะซื้อมาถูกๆนะครับราคาไม่แพง แต่เขาตีผม แสนหนึ่งหมื่นบาทเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะยี่สิบปีก่อนนะประมาณปีสี่สามตอนนั้นผมยังผมย้ายมาเรียนรอบค่ำเอ้าไม่ใช่ปีหนึ่งอย่างผมเรียนปีสาม ปีสามละนะครับ ผมก็ไปเจอเขาผมก็ไปซื้อเข้ามาที่ เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น นะซื้อ แปดหมื่น ซื้อก็ เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น เนี่ย พอซื้อเสร็จปุ๊บผมจำได้เลยว่าพอผมซื้อเขาเสร็จปุ๊บแม่งผมทำไงวะเนี่ย แท้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ดูยังไงก็แท้นะแต่ก็ไม่มั่นใจนะสมัยก่อนนะยี่สิบปีก่อนก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ คนที่ผมปรึกษานะเวลานั้นคือมีอยู่คนเดียวฮะ คือพี่วิรัตท่าประจันนะครับพอผมซื้อ แปดหมื่น พูดตรงๆนะ มือไม้สั่นทั้งตัว แปดหมื่น นะตอนนั้นนะเพราะว่าตาตีป้ายรถเมล์เขาชอบเล่น ผสมไง มีลูกเก๊ลูกแท้ปนกันไงแล้วแต่นะครับแต่ตัวผมเองผมซื้อเนี่ยก็คือต้องแท้อย่างเดียวอ่ะผมถึงซื้อในสไตล์ผมนะแต่อาจจะเก๊ก็ได้นะเวลานั้นน่ะต้องบอกก่อนว่าณเวลานั้นคือความเฉียบคมมันไม่คมเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากตัวเองเนี่ยเพิ่งเจอเหรียญนั้นเป็นเหรียญแรก ก็ซื้อเขาแปดหมื่นพอซื้อเสร็จปุ๊บคนที่ผมจะวิ่งหาคนแรกเลย พี่วิรัตรบกวนดูให้หน่อยสิเฮียเออพี่วิรัตดูให้หน่อยว่าแท้ไหม พี่วิรัตก็ดูตั้งนานพี่วิรัตบอกว่า แท้นะบอย พี่ว่าแท้ว่ะ ผมบอกว่าแล้วก็ถามผมซื้อเท่าไหร่บอกซื้อแปดหมื่นบอกโอ้ยไปซื้อมาต้องแพงอะแต่สภาพนั้นดีกว่านี้นะดีกว่านี้นะสภาพแบบเหมือนพระไม่ผ่านการใช้มาเท่าไหร่ไอ้พระปั๊มมาแล้วก็ผ่านการใช้มานิดนึงนะแต่สภาพดีกว่านี้หน่อยนึง เมื่ออันนี้คือยี่สิบปีแล้วพี่เราบอกโอ้ไปซื้อมาตั้งแปดหมื่นอ่ะโหผมซื้อกับเฮียตีป้ายรถเมล์โอ้โหบอยทีหลังซื้อกับเขาเนี่ยต้องต่อถูกๆเนี่ยตาตีแม่งซื้อไม่กี่ร้อยหรอกแล้วมันมาตีเราแพงๆอ่ะมันก็ดูไม่เป็นอันนี้คือคำพูดของพี่รัตจริงๆเขาก็เหมือนเป็นคนที่มีเชิงอ่ะ เขาเป็นคนที่มีสไตล์ในการขายพระค่อนข้างเก่ง คือต้องต้องใช้คำว่าบางคนดูไม่เก่งนะแต่ต้องบอกกันว่าบอกกับเพื่อนๆก่อนแล้วว่า <coughs> บางคนดูไม่เก่งแต่เทคนิคเยอะ ท่าเยอะนะครับก็จะทำให้ขายพระได้ราคานะ บางคนไม่จำเป็นต้องดูเก่งเลยนะ แต่อาศัยประสบการณ์อ่านเชิงคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยแพ้แน่เข้ามาแพ้กูแน่โดนกูแน่ กูจัดการได้แน่เนี่ยอย่างเฮียตีเนี่ย ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากเป็นคนที่เก่งเรื่องจิตวิทยาในการอ่านคู่ต่อสู้ แล้วตอนนั้นผมเพิ่งยี่ผมตอนนั้นผมเพิ่งยี่สิบนะครับเฮียตีเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ ปีนะครับตอนนั้นนะณเวลาตอนนั้นเขาน่าจะห้าสิบนะสี่สิบกว่าห้าสิบนะผมแม่งเพิ่งยี่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบเองพวกนั้นยี่สิบเขาก็สี่สิบกว่าห้าสิบ เขาเก๋าไงเขาเก๋าเขาอ่านเชิงคู่ต่อสู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ห่านี่แม่งอยากได้กูอ่ะกูไม่ลดหรอกกูตีแสนนึงกูไม่ลดหรอกไม่ลดไม่ลดมึงบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาขายเลยพอขายเสร็จพอผมจ่ายตังค์เสร็จจริงสิ่งที่เขาพูดกลับมาคำแรกเลยนะ กูไม่รับประกันมึงนะเว้ย กูไม่รับประกันมึงนะเว้ยมึงดูเองนะเว้ย ผมก็บอกอ๋อไม่เป็นไรเฮียผมถูกใจผมก็ผมก็ซื้อ พอผมซื้อเสร็จปุ๊บแม่งใจไม่ดีไปแท้บอกว่าวะแม่งเฮียตีแม่งเขาแบบไม่ธรรมดาเขาเก๊ปนแท้ผสมกันอยู่แล้วสไตล์เขาอะ เก๊กูก็ขายแท้กูก็ขายคนแบบนี้น่ากลัวนะสมัยก่อนแล้วผมเองก็ยังไม่เก่งด้วยไง ผมก็นึกถึงพี่วิรัตก่อนพี่วิรัตดูให้หน่อยสิแท้ไหมพี่วิรัต พี่วิรัตก็ดูตั้งนานพี่บอกว่าพี่ว่าแท้นะแต่พระเนี่ยเขาน่าจะใช้มามีขี้เหงื่อเต็มเหรียญเลยมันเป็นเหมือนพระมันมีขี้เหงื่อ ผมก็ไม่ล้างไม่เป็นตอนนั้นก็ล้างไม่เป็นก็ขายไปอย่างนั้นนะครับก็ขายไปตอนนั้นขายไปเก้าหมื่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมขายไปเก้าหมื่นนะโอ้ดีใจมากที่ขายได้กำไรเป็นหมื่นนะ ดีใจมากที่ขายได้นะครับเก้าหมื่นเพราะอย่างน้อยเราก็ชนะแล้วไงกำไรหมื่นหนึ่งอย่างน้อยก็เราก็รู้สึกว่า เราลบชนะแล้วกับคนที่ คือต้องบอกว่าคนที่แบบไม่ธรรมดา คือสมัยก่อนเนี่ยการซื้อขายพระมันไม่จำเป็นต้องดูเก่งไง แต่การเพราะสมัยก่อนมันถ่ายรูปคุณก็ถ่ายไม่ได้นะกล้องโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปไม่ได้นะคุณจะไปเช็คใครได้ล่ะคุณจะส่งไปหาใครนี่ไม่มีทางเลยนะ คุณจะทำได้อย่างเดียวคือโทรศัพท์ไปสื่อสารว่าที่ที่คุณเห็นนั้นมันเป็นยังไงอีกทางหนึ่งรายงานมาว่าเฮ้ยบอยคุณต้องดูอย่างงี้งี้งี้นะไอ้ห่าจะดูยังไงวะตำหนิที่คุณบอกกับตรงที่ผมเห็นเนี่ยมันคนละอย่างกันเนี่ยคือมันไม่เห็นหน้างานมันก็เดากันไม่ถูก แต่วันนี้มันถ่ายรูปหากันได้มันส่งรูปหากันได้เอ้ยมีเค้าโครงว่าน่าจะแท้ไหมนัดเจอไว้นู่นนี่นะแต่สมัยก่อนมันไม่มีการนัดเจอกันมันไม่มันนัดเจอกันได้แต่มันไม่มีการดูรูปกันก่อนเนี่ย การแห่ขายหรือการแห่พระในสมัยก่อนเนี่ยจึงไม่มี แค่พูดกันอย่างเดียวว่าเฮ้ย ทางนี้ได้มาทางนั้นได้มาแต่ไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงไงไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับสุดท้ายนะครับหลังจากประสบการณ์ผ่านมาเหรียญแรกเหรียญนั้นนะครับ ผมก็เริ่มดูหลวงพ่ออีเป็น ผมก็จับหลวงพ่อไม่ใช่จับเนี่ยผมก็ใช้ผมใช้วิธีการแยกแม่พิมพ์ของด้านหลังเหรียญ หลวงพ่ออีเนี่ยด้านหลังอ้าวเดี๋ยวนะแต่ผมขออนุญาตนะครับเอาที่ชี้งางาไม้งาน งานศักดิ์สิทธิ์ของเฮียโชคครับเฮียโชคเขาให้ผมมางานศักดิ์สิทธิ์มาชี้ตำหนินะครับ เพราะว่าเฮียโชคบอกว่าอย่าใช้อย่างอื่นเลยเดี๋ยวหาย นี่งานศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้านหน้าของหลวงพ่ออีเนี่ยมีเพียงบล็อกเดียวนะครับเท่าที่เห็นนะเท่าที่ผมสังเกตนะด้านหน้าหลวงพ่ออีเนี่ยมีเพียงบล็อกเดียว ด้านหลังมีสามบล็อกนะเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆต้องเข้าใจนะด้านหลังมีสามพิมพ์ถ้าเจอพิมพ์ที่มันแปลกแหวกแนวไป อย่าตกใจหรืออย่าสงสัยว่ามันไม่แท้นะครับต้องอธิบายเพื่อนฟังก่อนนะ ด้านหลังมีสามบล็อกคือบล็อก เทาะใหญ่ อันเนี้ยเขาเรียกเทาะเล็กนะเทาะตัวเนี้ยเขาจะปั๊มปั๊มเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นเทาะตัวเล็ก เทาะตัวเล็กเนี่ย มีเนื้อเงินทองแดงก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเจอเนื้อทองแดงครับเนื้อเงินนะครับ เทาะใหญ่ก็คือหลังยันใหญ่ตรงเนี้ยจะเป็นยันใหญ่ยันใหญ่กว่านี้เลยนะครับ ตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้ครับตรงหนังสือก็มีเหมือนกันนะครับแต่ให้สังเกตตรงยันตรงกลางอันนี้เขาเรียกยันเทาะเล็กนะครับหลังเทาะเล็กหลังยันเทาะใหญ่ และแล้วก็หลังยันเทาะกลางยันเทาะกลางเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับหายากมากเลยนะ เทาะตรงนี้เป็นตัวกลางเป็นยันเขาเรียกผมจะเรียกว่ายันกลางแล้วกันอันนี้ผมเรียกยันเล็กยันใหญ่ยันกลางยันเล็กนะครับส่วนยันกลางนี่หายากมาก เมื่อก่อนก็ไม่มีคนแยกนะ และปัจจุบันเนี่ยผมว่าเขาก็ยังไม่แยกกันนะแต่ผมอาจจะเป็นคนชอบแยกแม่พิมพ์แยกบล็อกว่าเฮ้ยบล็อกตัวนี้ถ้าเวลาเจอมันมีเก๊ไหมถ้าเจอไม่มีเก๊ให้เราจดจำว่าเฮ้ยเวลาเจอแล้วสงสัยบางทีดูไม่ออกด้านหน้าความคม ความคมชัดบางอันมันใช้มาจนสึกเนี่ยเฮ้ยถ้าเห็นตรงนี้เป็นยันใหญ่ไม่มีเก๊ว่าแท้เลย <coughs> นี่คือเทคนิคในการดูเหรียญของผมผมผมจะเป็นคนชอบแยกพิมพ์แยกบล็อกแม่พิมพ์นะครับว่าไอ้พิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์แบบนี้นะท้อทหารแตกตรงนี้นะเออท้อทหารแตกเป็นยันเล็กนะ แต่ถ้าไม่ท้อทหารไม่แตกล่ะเฮ้ยมันอาจจะเป็นยันใหญ่เว้ยเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนนะเราจะไม่สังเกตยันตรงนี้เราจะสังเกตแต่ตัวหนังสือหนังสือเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบชี้ตำหนิตรงนี้ ท้อทหารตัวนี้ มีเส้นแตก ถ้าเป็นยันเล็กเนี่ยมีเส้นแตกพอมีเส้นแตกเสร็จปุ๊บแต่พอเจอยันใหญ่แม่งไม่มีเส้นแตกทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดหนังสือให้ดูโอ้ผมไว้ไหนไว้ไหนวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูก่อนว่า คือ จริงๆนะไม่ได้คิดว่าจะไปชี้ตำหนิไม่ได้คิดจะชี้ตำหนิขนาดนี้เลยนะแล้วกะจะพูดแป๊บเดียวนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยรวดเร็วทันใจจริงๆ นะครับก็สุดท้ายก็ต้องยาวอีกแล้วฮะยาวอีกตามสูตรนะครับ จะบอกพูดสั้นๆสั้นๆง่ายๆไม่ได้แล้วต้องยาวอีกแล้วตามสูตรผมเลยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ไม่มีป่าวะอ้าวไม่มีหนังสือเล่มนี้ไม่มียันใหญ่ เดี๋ยวหนังสือเล่มสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หน้างานจริงๆครับผมนี่ ต้องให้เพื่อนๆได้ดูกันรู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวหาเหรียญก่อน อยู่หน้าไหน นี่ เพื่อนๆดูนะ ผมจะไม่บอก ใครเลยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามาวันนี้แล้วมาถึงขนาดนี้แล้วก็คงต้องบอกแล้วฮะ เพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะไหนๆก็เพื่อนๆก็มาดูกันเป็นหมื่นคนละ ฟึบ อ่ามา ไหนๆก็ไหนๆแล้วตามสูตรผมแล้วฮะอ้าวเหรียญไปไหนแล้ว <laughs> เหรียญไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ปะโท อ้าวดูกันนะครับ แหม เห็นไหม เดี๋ยวผมดูในนี้มีทองแดงไหมทองแดงมันอยู่เล่มหนึ่งนะ เอาไหนๆก็ไหนๆละ <coughs> จัดให้หมดเลยแล้วกันเอาสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะมา เอาให้เต็มที่ไปเลยเดี๋ยวจะบอกให้หมดเลย โอ้โหว่าจะไม่บอกนะความลับสวรรค์เนี่ยว่าจะไม่บอกแล้วนะ โอ้กลัวกลัว ไหนๆก็ไหนๆละ <coughs> มาถึงขั้นนี้ละ <coughs> ผมจะได้บอกว่าดูอย่างไงกันนะฮะ อ่านี่มา โอ้โหนี่ถ้าผมกางหมดเลยทุกเล่มเลยเอา นะครับสักครู่นะครับเพื่อนๆครับผมนี่ ไม่เคยจะถ่ายทอดวิทยายุทธขนาดนี้ผมผมเอาเอาเอาชามนี้ไว้ตรงอื่นก่อนเลยเดี๋ยวหล่นแตก ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพื่อนๆรอก่อนนะครับ ไม่รอก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จะไม่รู้ต่อไปด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอ้ผมลงแค่สองบล็อกเองเหรอเนี่ย